วิดีโอแบบนี้เป็นของแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่อีก
นั่นน่ะ กดแล้ว พี่กดแล้วนะ เห็นปะ ว้า เยอะจังเลยอ่ะ รู้สึกว่า มันเก็บหรือมันกินวะนั่น <laughs> เห็นไหม เพื่อนๆ เจอของโปรดเพื่อนๆ รู้สึกเข้าลูก เห็นไหม โอ้โห แบบ สวยมากอะ เก็บไม่ทันค่ะ กินหมด อย่าอาย
ค่อยเอาเนี่ยมาเก็บใส่นี่ก่อนสิ มันเยอะอยู่เนี่ย เก็บก็จะไปเอาเกลือมาจิ้มไง เดี๋ยวค่อยดู โอ้ย นั่นแหละ
มันชัดไหม
ไม่ชัด พอมันลงไอ้นั้นแล้วมันก็ชัดเหมือนเดิม